สวัสดีครับผมชื่อยีนนะครับอายุ สามสิบเอ็ด ปีนะครับปัจจุบันเป็น graphic design นะครับคือผมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยนะครับผมเป็นคนที่นั่งทำงานเนี่ย สามถึงสี่ ชั่วโมง up ตลอดบางครั้งเนี่ยก็นั่งทำงานตั้งแต่ เก้าโมงเช้านะครับถึง ห้าโมงเย็นเลยนะครับแล้วก็ มีอาการที่เราเจอบ่อยๆคือจะเป็นปวดท้ายทอยปวดหลังนะครับแล้วนั่งนานๆก็จะปวดเอวปัจจุบันเนี่ยก็จะมีอาการปวดเข่าซ้ายนะครับแล้วก็เป็นคนที่สรรหานะครับอาหารเสริมนะครับยานะครับที่มาช่วยบรรเทาอาการอย่างเงี้ยอยู่เป็นประจำเพราะว่าเราต้องทำอาชีพเนี้ยอีกอีกนานนะครับคือบางครั้งเนี่ยผมปวดเนี่ยพอสี่ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยตรงเนี้ยปวดเนี่ยร้าวเลยนะฮะจนผมต้องไปหาหมอจนหมอบอกว่าผมเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมผมเนี่ยปวดขนาดจะต้องฉีดมอร์ฟีนเลยนะแล้วก็สรรหายาอาหารเสริมเนี้ยมาใช้เยอะเยอะมากนะครับจนวันหนึ่งเนี่ยมีเพื่อนแนะนำให้ผมใช้สินค้าตัวนี้ครับ ที่ชื่อเรียกว่า VNU เป็นสินค้าของอเมริกานะคือผมอ่ะก็ลองนะครับผมนั่งนานๆนะครับตัวเนี้ยคือตกใจตรงไหนรู้ป่ะคือปกติเนี่ยพอสี่ชั่วโมงเนี่ยผมจะเริ่มปวดตรงนี้ละ แล้วต้องพัก นะครับแต่พอผมใช้ตัวเนี้ยหนึ่งสัปดาห์แล้วมั้งนะครับแต่ผมรู้สึกตั้งแต่ สามสี่ วันแรกแล้วนะผมใช้ตัวเนี้ยมาประมาณ สามสี่ วันเนี่ย พอสี่ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยผมไม่รู้สึกปวดเลยนะ ถามว่ามีอาการนิดมีอาการนิดๆแต่ไม่รู้สึกปวดแบบทรมานเหมือนเหมือนแต่ก่อนที่ต้องพักอะนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมใช้มาเจ็ดวันแล้วอาการปวดพวกนี้แทบไม่มีนะครับแล้วก็อาการที่แบบไม่มีเลยตอนนี้คืออาการที่ว่าพอนั่งนานๆนะครับตรงหลังเนี่ยเราจะปวดนะครับตรงตรงเอวเนี่ยเราจะปวด ไม่ปวดแล้วนะฮะนะครับแล้วก็สมมติว่าเราจะลุกอย่างนี้ใช่ไหมเข่าซ้ายเนี่ยผมจะรู้สึกว่ามันมันแบบมันมันปวดอ่ะมันบิดมันบิดอ่ะนะฮะอาการเนี้ยไม่มีละผมกล้าท้าเลยถ้ามีใครใช้พวกอาหารเสริมหรือยาเนี่ยมาเยอะ คุณไม่เยอะเท่าผมหรอกนะครับผมเนี่ยจบที่ตัวนี้แล้วผมเนี่ยเป็น graphic design เวลานั่งทำงานทีเนี่ยผมเคยนั่งทำงานตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับจนไปจบเก้าโมงเช้าอีกวันนะถามว่ามีเวลาไปฉี่ไหมมีก็ฉี่บ้างคืออันเนี้ยผมบอกเลยถ้าไม่ดีจริงอ่ะไม่รีวิวและใครที่เคยตาม Facebook ผมอ่ะจะไม่เคยเห็นผมรีวิวสินค้าตัวไหนเลยตัวเนี้ยสุดตีนสุดตีนจริงๆเกี่ยวกับไขข้อกระดูกเนี่ยสุดๆสุดๆนะครับพ่นนะครับพ่นเข้าไปในใต้ลิ้นของเราเนี่ยนะครับประมาณสี่ปั๊มนะครับอย่างนี้นะ แค่นี้แล้วนอน จบ อย่าทำอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันผมใช้อันนี้มาประมาณขวดที่สามอาการที่เป็นปวดท้ายทอยเนี่ยถ้าสี่ชั่วโมงเนี่ยผมบอกเลยผมไม่รู้สึกแล้วตัวผมเองใช้จริงแล้วก็ผมมาได้ผลลัพธ์นี้จริงๆก็เลยมาบอกโอเคนะจบนะสวัสดีครับ